I see stars in your eyes, I see stars in your eyes, I see stars in your eyes, baby. Oh, oh, oh，和你一起，我不再怀疑。Oh, oh，因为你就是我，我就是你。
สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับผมอำเภอจตุรัสนี่เองไม่ใกล้ไม่ไกลจากหนองบัวลำพูโรงงานผลิตบ้านน็อคดาวน์ของเรานะครับ วันนี้เรามาติดตั้งบ้านหลังนี้ครับเป็น L Anda นะครับผม L Anda หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ แล้วก็หนึ่งห้องโถงใหญ่นะครับเดี๋ยวเราไปดูภายนอกก่อนว่าหลังนี้มีอะไรพิเศษบ้างนะครับ หนึ่งเลยด้านหน้าสังเกตว่าระเบียงของเราเนี่ยจะยกสูง มา มากกว่าปกติปกติแล้วระเบียงของเราเนี่ยหรือว่าตัวบ้านของเราจะยกสูงสี่สิบห้าเซน แต่หลังนี้ยกเพิ่มเป็นหกสิบเซนนะครับ หกสิบเซนคือ อ่าตัวขาขึ้นมาเนี่ยมันจะลอยขึ้นมาสูงสูงกว่าเดิมแล้วตัวบันไดของเราก็จะเป็นพักที่มันสูงกว่าเดิม นะครับ แล้วก็ระเบียงด้านหน้าเนี่ย หลังนี้จะเป็นรูปแบบระเบียงที่ใหญ่กว่าปกติก็คือปกติแล้วระเบียงจะยื่นออกมาจากตัวบ้าน size standard เมตรห้าสิบ นะครับแต่ว่าหลังนี้เนี่ยบวกขึ้นมาเป็นสองเมตรสี่สิบเลยนะครับ อ่าด้านหน้าก็จะมีบันไดแบบนี้แล้วก็มีกระถางต้นไม้อยู่สองฝั่งเดี๋ยวเราจะดูภายนอกก่อนว่าตัวบ้านมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวตากล้องเดินตามผมมาเรื่อยๆเลย ตรงนี้ด้านหน้าบ้านหน้าสุดเลยจะมีขอบหน้าต่าง ที่มีหน้าต่างอยู่สี่บานแต่ว่าจะเปิดได้แค่สองบานกลางนะครับ นี่มีหลอดไฟสองหลอดนะครับขอบหน้าต่างสามารถนั่งได้เป็นเหล็ก กล่องที่แข็งมากๆเลยเดี๋ยวผมจะขึ้นไปนั่งให้ดูนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็น ไม้ตกแต่งหรือว่าไม้ตกแต่งไม้เทียม C Channel นะครับตกแต่งเพื่อความสวยงามทำสีน้ำตาลแบบนี้เลยสีเดียวกับระเบียงเลยนะครับ ขอบบ้านด้านข้างนะครับจะเป็นแผ่นปิดขอบ บ้านก็คือจะตัดกับสีขาวตรงขอบบ้านตรงนี้เนี่ยจะมีสีดำอยู่นิดนึงแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีเทาเข้มนะครับ นี่สีขาวแบบนี้เลย แล้วก็ผนังบ้านภายในของเรามีฉนวนกันความร้อนนะครับ ฉนวนกันความร้อนด้านในของเราเนี่ยจะหนาอยู่ที่ประมาณสามนิ้วนะครับผมนี่อยู่ข้างในนี้เพื่อที่จะกรองความร้อนกรองเสียงได้ด้วยนะครับ มาถึงมุมด้านหลังบ้านของเรานะครับนี่ของเราก็จะมี เหมือนทุกๆหลังก็คือมีรางน้ำแถมให้ทุกหลังแล้วก็มีชุดระบบน้ำแบบนี้เลยเราเดินให้เรียบร้อยแล้วลูกค้าเดินต่อวาล์วเข้าตรงนี้ก็ใช้งานระบบสุขภัณฑ์ภายในได้ทั้งหมดเลยนะครับ อ่าเดินท่อไว้ให้เรียบร้อยอันนี้บ่อเกรอะลูกค้าเตรียมไว้แล้วฐานรากลูกค้าเตรียมไว้แล้ว แบบนี้หรือจะให้ทางเราเตรียมให้ก็ สามารถ แจ้งทางเราได้นะครับถ้าหาถ้าถ้าลูกค้าไม่มีช่างที่จะเตรียมฐานรากให้นะครับอันนี้ระบบไฟลูกค้าเดินฝังดินมาขึ้นมาปุ๊บไปเสียบกับปลั๊ก power ของเราตรงนี้ อ่าจะใช้งานระบบไฟภายในได้ทั้งหลังเลย ส่วนตรงนี้มีหน้าต่างบานเล็กๆอยู่นะครับเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับไว้ระบายอากาศนะครับผมไว้เปิดระบายอากาศเล็กๆตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ไฮไลท์อีกจุดหนึ่งเลย ตรงขอบบ้านของเราถ้าเป็น L Anda เนี่ยจะมีนี่เลย หน้าต่างที่เป็นกระจกใสแบบนี้เลยสามารถนั่งได้เช็ควิวได้จากภายนอกนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูภายในว่า เรานั่งยังไงแล้วก็เราจะเห็นมุมเห็นวิวแบบไหนนะครับ อ่า เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดู ตรงหน้าบ้านนะครับว่า หน้าบ้านของเรามีรายละเอียดเพิ่มเติมอะไรบ้างครับผมตอนนี้พวกเรามาอยู่ที่หน้าบ้านกันแล้วนะครับทุกคนหน้าบ้านของเราตรงนี้เนี่ยจะเป็นประตูจะมีประตูบานใหญ่ๆตรงนี้อยู่สองบานนะครับไว้ เข้าเข้าไปในตัวบ้านนะครับด้านบนประตูจะมีโคมไฟอยู่หนึ่งจุดนะครับแล้วก็ถัดมาตรงนี้จะเป็น ตัวไม้ตกแต่งทำสีน้ำตาล ถัดมาตรงนี้จะเป็นไม้ตกแต่งทำสีน้ำตาลแล้วก็จะมีโคมไฟตกแต่งอยู่สองจุดนะครับ นี่โคมไฟสว่างๆเลยตอนตอนตอนกลางคืนเนี่ยจะสวยงามมากนะครับ เดินมามุมนี้ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นโซนของห้องนอนแล้วก็เราจะมีหน้าต่าง บานกระทุ้งให้อีกหนึ่งจุด แล้วก็ด้านนอกบ้านของเราจะมีปลั๊กปลั๊กไฟไว้สำหรับเสียบปลั๊กภายนอกสำหรับอา อาจจะอยากต่อสายไฟออกมาจากภายนอกนะครับลูกค้าสามารถใช้ปลั๊กนี้ในการต่อไฟมาสันทนาการภายนอกได้เลยไม่ต้องเสียบปลั๊กจากในบ้านก็ได้นะครับ แล้วก็ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่าง หน้าต่างบานเลื่อนนี่ข้างในก็จะเป็นห้องนอนตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างบานเลื่อนมีโคมไฟอยู่สองหลอดขอบหน้าต่างสามารถนั่งได้นะครับ รับน้ำหนักได้เยอะมากๆแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยจะยกสูงขึ้นมาประมาณห้าสิบเซน ผมสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ ขาจะหย่อนได้พอดีแต่ถ้าคนตัวเล็กกว่านี้ก็ ขาก็จะ หย่อนได้เหมือนกันแต่จะไม่ถึงพื้นเท่าไหร่นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นไม้พื้นสำหรับปูขอบหน้าต่างโดยเฉพาะเลย โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันครับ ว่าภายในบ้านจะ เป็นแบบไหนบ้างนะครับ เปิดประตูเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงโล่งๆเลย แล้วก็ตรงขอบหน้าต่างที่เราทำไว้คือ เราจะเห็นวิวทั้งหมดเลย สวยงามมากเป็นวิวทุ่งนาหรือว่าวิวบ้านพักตากอากาศของลูกค้าได้ทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้จะมีปลั๊กไฟอยู่หนึ่งจุดไว้เสียบ แล้วก็ อันนี้เบาะเราแถมให้ทุกหลังสามารถนั่งได้ชมวิวได้แบบนี้เลย ถ้าตอนกลางวันนะครับผมผมแนะนำให้มีม่าน นี่มีม่านไว้ปิดไว้กรองแสงได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีหน้าต่างบานกระทุ้ง ครับ โซนนี้เนี่ยผมแนะนำเดี๋ยวถอยไปก็ได้ครับ โซนนี้นะครับผมแนะนำให้เป็นโซนนั่งดูทีวีนั่งเล่นชิวๆกับครอบครัว มีโซฟาอยู่ตรงนี้ อ่าตรงนี้มีปลั๊กไว้ให้เราอาจจะมีทีวีติดผนังอยู่ตรงนี้นะครับโซนนั่งเล่นดูทีวีนะครับผมตรงนี้เลย กว้างพอสมควรนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาฝั่งนี้อีกทีหนึ่ง จนมาถึงฝั่งนี้ของอีกฝั่งของห้องโถงนะครับผมโซนนี้เนี่ยผมจะแนะนำให้ลูกค้า อาจจะวางเป็นเคาน์เตอร์ครัว ครัวฝรั่งเล็กๆตรงนี้หรือว่าเป็นบาร์เคาน์เตอร์ตัว L ตรงนี้ได้ ไว้อุ่นอาหารทำกับข้าวเล็กๆน้อยๆได้นะครับเป็นบ้านพักชิลๆได้เลย อาจจะติดตั้งตู้เย็นไว้ตรงนี้ หรือว่าติดตั้งตู้เย็นไว้มุมนี้ก็ได้อ่า นะเราค่อยๆดูกันไปทีละ step ว่าบ้านที่เราออกแบบมาจากหน้าตาโล่งๆแบบนี้ถ้าเราลงเฟอร์นิเจอร์ไปเราจะจัดแบบไหนนะครับ อ่าเสร็จแล้วมี อ่าจุดนั่งเล่นจุดทำครัว ก็ต้องมีห้องนอน นี่เราเข้ามาดูห้องนอนกัน ครับเข้ามาเลย ครับผม ตรงนี้จะเป็นห้องนอนของเรานะห้องนอนของเรามีพื้นที่ขนาดประมาณ สามคูณสี่จุดห้า เมตรนะครับสามคูณสี่จุดห้า เมตรก็จะ วางเตียง king size ได้เลยก็คือประมาณเตียงหกฟุตได้เลยยังมีพื้นที่ที่จะ วางชั้นวางทีวีตรงนี้ก็วางทีวีได้ตรงนี้ หัวเตียงอยู่ตรงนี้อ่านอนดูทีวีได้ส่วนอีกฝั่งนึงอ่าตรงนี้ลืมไปตรงนี้ก็มีหน้าต่างไว้ระบายอากาศแล้วก็ไว้ชมวิวได้เหมือนกันนะครับ นี่ ลูกค้าติดตั้งบ้านปุ๊บต้องแนะนำให้สั่งม่านมาติดเลยมันจะดู private มากขึ้นนะครับ อ่า ต่อมาอีกมุมหนึ่งของห้องนอนก็จะเป็นอาจจะวางตู้เสื้อผ้าตรงนี้นะครับผมติดแอร์เราเดินสายไฟไว้ให้เรียบร้อยแล้ว วางตู้เสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วก็จะ ห้องนอนก็จะประมาณนี้เลยนะครับ พื้นที่ใหญ่กว้างพอสมควรนะต่อมาที่ขาดไม่ได้คือห้องน้ำสำหรับบ้านแต่ละหลังของเรามีห้องน้ำภายในตัวนะครับเปิดประตูเข้ามาเราตกแต่งห้องน้ำให้แบบนี้เลย standard แบบนี้นะครับ กระเบื้องเราปูตั้งแต่พื้นจนถึงผนังจนถึงฝ้าเลยเข้ามาห้องน้ำจะมีหลอดไฟสองหลอด จะมีแถมพัดลมดูดอากาศฮาตาลินะครับผมแล้วก็ชุดชักโครกของคาซ่า มีสายฉีดชำระนี่ตรงนี้ แล้วก็มีอ่างล้างหน้ามีกระจกเงา อ่าเป็น standard ของห้องน้ำทั่วไปเลย แล้วจุดนี้ก็จะมี เป็นฉากกั้นอาบน้ำ เข้ามาข้างในก็จะเป็นชุดฝักบัวปกติเลยมีทางน้ำทิ้งออกตรงนี้อันนี้ก็เดินสายไฟไว้ให้สำหรับติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นเรียบร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราออกไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ข้างนอกกัน โอเคครับทุกคน ตัวบ้านแต่ละมุมก็พาเดินดู ไว้หมดแล้วนะครับหลังนี้เนี่ยเป็น L Anda นะครับผมตัวบ้านจะเป็นหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแล้วก็หนึ่งห้องโถงใหญ่ๆแบบนี้เลย ราคาตอนนี้ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเป็นราคาของตัวบ้านที่ได้สุขภัณฑ์แบบนั้นเลยได้ระบบไฟแบบนี้ระบบ ต่างๆแบบนี้เลยนะครับก็ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทส่วนถ้าอยากได้ระเบียงด้านหน้าของเราก็มีทั้ง ระเบียงอยู่สองราคาก็คือราคาไซส์มาตรฐานนะครับแล้วก็ราคาระเบียงไซส์ใหญ่แบบนี้เดี๋ยวเราจะแจ้งลูกค้าอีกทีหนึ่งในตอนที่ลูกค้าสอบถามรายละเอียดเรานะครับ ก็หลังนี้ของเราจะส่งไปหลายที่หลายหลังแล้ว เราจะมีรีวิวอันเดิมๆที่เราลงไปก่อนหน้านี้นะครับอาจจะ ของหลังนี้อาจจะไม่มีรายละเอียดอะไรเยอะนะครับก็ ฝากติดตามใน อี พี ต่อไปว่าเราจะไปรีวิวบ้านที่ไหนหรือว่าไปติดตั้งบ้านที่ไหนนะครับ ใน อี พี ต่อไปเราอาจจะ หาสาระดีๆมารวมในคลิปให้ลูกค้าได้ดูไปด้วยเพลินไปด้วยมีสาระไปด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกัน อี พี ต่อไปครับขอบคุณมากครับ ครับผมก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยที่ติดตามดูคลิปวิดีโอจนจบนะครับผมถ้าถูกใจหรือว่าชอบนะครับฝากติดตามตามช่องทางต่างๆของเราไว้ด้วยนะครับเพจ Facebook ชื่อ Area Perfect Home นะครับหรือว่าช่องทาง YouTube นี่เหมือนกันนะครับ Area Perfect Home เหมือนกันทางเพจเนี่ยจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมให้เพื่อนๆได้ดูในแบบบ้านหรือว่ารายละเอียดของบ้านแต่ละหลังเนี่ยมีหลายแบบเลยนะครับหรือว่าโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง สาม เจ็ด นะครับหรือว่า add ไลน์ทางเบอร์โทรศัพท์ได้หรือว่า คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้เลยนะสนใจสั่งบ้านได้ตามช่องทางต่างๆนี้เลยนะครับผม ส่วน อี พี ต่อไปนะครับจะมีอะไรที่ให้เพื่อน ดูอีกนะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผมก็เจอกันใน อี พี ต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ